คนเลี้ยงควายเหมือนใจถูกดู ธรรมะจากภาพการรักษาจิตอุปมาดังคนเลี้ยงควาย เวลาเราเลี้ยงควายเราปล่อยควายให้เดินไปตามถนน เจ้าของก็เดินตามไปห่างๆ บางครั้งควายเดินออกนอกถนนไปกินข้าวในนา เจ้าของก็ต้องกระตุกเชือกบ้างตีบ้าง ให้ควายกลับขึ้นมาบนถนนใหม่ ควายก็คือจิต ความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ที่นั่น เชือกคือสติ ตามดูตามรู้คอยควบคุมบังคับจิต ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ต้นข้าวในนาก็คือกิเลสตัณหานิวรณ์ ความคิดนึกฟุ้งซ่านรำคาญใจ เมื่อคิดออกไปรีบเรียกมาอยู่ที่ลมหายใจ ลมหายใจยาวก็รู้ ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ ลมหายใจออกยาวก็รู้ มีสติรู้อยู่กับลมหายใจให้ติดต่อกันตลอดสาย สบายสบาย วิกันนาหกะชาดก พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 หน้า 86 ผู้ทำตามใจ ย่อมมีแต่ความลำบาก พระโพธิสัตว์คาถา